ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กันรายการ DDK Gaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมอยู่กันในแบบที่ชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับผมก็ไม่ต้องห่วงว่าทำไมแบบนี้คุ้นๆนะครับ ก็เป็นต้นแบบมาจาก Tower Defense นะครับผมแล้วก็รัวอนิเมะต่างๆ นานานะครับ เห็นช่วงนี้เขาฮิตกันเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยมันเหมือน Tower Defense ดีครับผมก็เลยอยากลองเล่นกับเพื่อนๆดูนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ ดูสิครับเลเวล0 <laughs> แล้วดูดิเราชวนคนโหดๆมาเวล12เวล6กันบ้างเวล7กันบ้างนะครับมาแล้วเลือก map ยังไงอ่ะอันนี้เป็นโหมดอะไร map เป็นโหมด story ใช่ไหมแล้วจะเล่นอันไหนอ่ะมันไม่มีบอกอ่ะนี่ไงโอเคเราไปเล่นดีกว่าปะเอ้าทำไมเขาไปเล่นไม่ได้อ่ะเอาไปเล่นได้แล้วไหนดูซิมันคืออะไรอ่ะเราต้องเลือก mission เหรอหรือว่าอะไรทำไมเอาอะไร Green Devil เหรอวาวซ่า Green Devil คุณพี่เลือกไงเนี่ย วาวซ่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยนี่ว่าแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ในเรื่องดราก้อนบอลนะครับผมเนาะเพราะว่าแบบมันคุ้นๆนะครับแล้วมันจะเกิดตรงไหนอะเนี่ยเหรอ Empress Spawn ครับผมก็คือจุดเกิดนั่นเองนะครับอ๋อวางจุดเกิดตรงนี้นะครับผมเนาะแล้วดูสิทุกคนตัวฟรีเรามีอยู่แค่2ตัวทุกคนเพราะผมยังไม่สุ่มเลยนะอันนี้คือผมยังไม่สุ่มเลยนะอันนี้คือแบบตัวฟรีนะครับผมเนาะอะไรเนี่ยตัวละ300เลยเหรอนี่มันโกคูนี่นะโกคูจากกาอีม่วงนี่เลยเอ้าจากกาไม่ได้เราต้องวางแถวๆนี้นะครับเอาหรอต้องวางแถวนี้ด้วยมันขีดแดงมันห้ามวางทุกคนครับต้องวางตรงนี้ได้ไหมปึ๊บอ้าว placement error ครับผมเป็นไรอะวางไม่ได้เหรอทำไมวางไม่ได้คุณพี่เอ๊ะเอาตัวนี้วางได้เฉยอ๋อมันได้เฉพาะบางตัวเหรออ๋อตัวนี้ต้องวางบนเขาตัวนี้วางตรงไหนก็ได้โอเคอันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับลองวางนารูโตะกันดีกว่านะครับทุกคนครับนี่วางนารูโตะอะไรเนี่ยอุ้ยนารูโตะสามารถอัปเกรดได้ด้วยทุกคนครับเฮ้ยเหมือน Tower Defense เลยอ่ะทุกคนมีดาวบง damage ด้วยอ่ะแต่ตัวมันกากมากเพราะว่ามันเป็นตัวแบบว่าพวกแบบ Newbie 3.0 เล่นนะครับผมเนาะโอ้โหตีเข้าอันนี้อะไรอ่ะ Wishing Soldier เหรออะไรอ่ะไฟซ่าอ่านว่าไงวะ <laughs> อ่านไม่เป็นนะโอ้โหดูแต่ละคนดิเขามีตัวโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะอย่างเช่นอะไรเนี่ยเดกูเหรออ๋อเดกูแล้วก็คัดจังแล้วใครเนี่ยนี่นารูโตะปะ <laughs> ไม่หน้าตาเหมือนนารูโตะไม่รู้เหมือนกันว่าใช่นารูโตะหรือเปล่านะครับอันนี้แต่ตัวนี้สองผมตัวไอ้รู้จักนะครับผมเนาะแล้วมันอัปเกรดได้ไหมอะอัปเกรด200เลยเหรออุ้ยเอาลองเก็บอีกดูอัปเกรดแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงปะไหนดูดิไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคุณพี่อัปเกรดอะไรมาอัปเกรดอะไรดูซิอ๋ออัปเกรดดีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ป้องกันได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็การโจมตีนะครับก็อะไรเนี่ย 2% นะครับ2วินาทีในการ attack นะครับผมเนาะอ๋อมันจะ attack เร็วกว่าเดิมนะครับทุกคนครับอ๋อแล้วผมลองวางนี่ได้ปะโกคูอะโกคูดูสิโกคูทำอะไรโอ้ยโกคูจะเคยิงเลเซอร์ได้ด้วยปล่อยลำแสงทุกคนครับไม่ใช่ยิงเลเซอร์ วิ่งลำแสงได้แล้วเหรอเนี่ย ว้าวซ่า นี่คือหน้าโกคูนะครับทุกคนครับ แล้วอัปเกรดดิ อัปเกรดแต่มันก็เพิ่มแค่ damage นะครับ แล้วก็เพิ่มป้องกันเนาะ แต่ว่าตัวละครไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่เหมือน Tower Defense นะถ้า Tower Defense มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ อ๋อ เราต้องปกป้องในเมืองนี้นะครับผมเนาะโหเลือดตัว208เลย เฮ้ยแต่ map เขาทำสวยนะเอาจริง ว้าวซ่าดูยิงเลเซอร์ ปิ้ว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  โอ้โหผมมีแค่2ตัวว่ะผมอยากมีหลายๆตัวบ้างอ่ะอุ้ย skill โคตรเท่อ่ะ ผมว่า แบบนี้คือ skill เท่มากเลยดูดิ มีการปล่อยพลังแล้วแบบปล่อย One for All นะครับทุกคนครับ ใช่เหรอวะ <laughs> พระเอกปล่อยหนึ่งโอ้โหยัดเข้ ย้ายตัวได้ด้วย โอ้แม่เจ้าย้อย อ๋อ เราสามารถ next wave ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็มีทั้งหมด15 wave นะครับเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ อะไรฟิชเชอร์โซเยอร์ระดับ2นะครับ มันก็จะเป็นตัวสีแดงเนาะ เอาจริงนะผมไม่ได้ดูเรื่องดราก้อนบอลนะครับผมเลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากก็จะดูแต่ตอนแรกๆนะครับ แล้วต่อมาก็ไม่ดูอีกเลยครับ <laughs> ไม่ใช่แนวของเรานะครับผมเนาะ โอ้โห ปั๊มปั๊มปั๊มยิงกันใหญ่นะครับผมต้องอัปเกรดแล้วได้เอาจริง ดูซิอัปเกรดมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมไหมอัปเกรด1,000เนี่ย ว้าวซ่า ตังผมจะหมดแล้วอ่ะ เราอัปเกรดตัวนี้ดิ600เลยอ่ะอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดเอา next wave เลยครับ เพราะว่าทีมเราเก่งมาก <laughs> ทีมเราเก่งมาก ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเล่นกากมากจริงเพราะผมเพิ่งเล่นนะครับ อุ้ยมันอัพได้ถึง4เลยเหรอวะ 7K อัพได้ถึง4แปลว่าความแรงนี่น่าจะแบบระดับอัมปรานมากทุกคนครับ เดี๋ยว1,800ต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อนไหม1,500เนี่ยเอาอัปเกรดให้มันสุดก่อน อุ้ย max แล้วโอ้โห นี่คือพลัง max เหรอเนี่ยโอ้มีไฟยันร้อนแรงนะครับทุกคนครับบอกแล้วไงอยากหัวร้อนเหมือนโกคูนะครับทุกคนโกคูหัวร้อนนะครับไฟไหม้หัวแล้วตอนนี้ อุ้ยแต่พลัง damage ตั้ง72เนี่ยผมอยากดูของคนอื่นบ้างอ่ะ อุ้ยของคนอื่น damage ตั้ง 26.88 นี่คืออะไรวะ ของผม damage 72 นะครับเฮ้ยบางคนเขานี่อ่ะ บางคนเขา31.8เขายังอัปเกรดไม่เสร็จเลยมั้ง 13.1332 นะครับผมเนาะ อุ้ยแต่ damage โหดนะจริงแต่ละตัว บางตัวก็ยิงไกลนะครับทุกคนครับดูระยะด้วยดิ เฮ้ย wave 8แล้วเหรอ เร็วจังเลยคุณพี่ มึงยิงเข้าไปได้ด้วยเหรอ มาแล้วฟิชเชอร์โซเยอร์เอาตายเลย คุณพี่ยังไม่ออกจะมาดูโล่เลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว เอาปลาไปครับปลาไปครับ เดี๋ยวผมเอาเก็บแป๊บนึงเนอะ1,800ไม่มีตังค์ว่ะโอ้ยเดกูนี่ก็โหดเหลือเกินนะครับ ใช้พลัง 100% นะครับทุกคนครับ โอ้ยทุกคน next wave ไปเลย เราเก่งแหมดูสิ ทีมเรามีเวล15มีเวล12แล้วก็มีเวล0มีโคตรหล่อเท่เลยอ่ะ <laughs> อะไรวะนั่นนะเหมือนเป็นตัวถ่วงของทีมมากเลยอะโอเคหน่อยละกัน อ๋อเต็มแล้วนะครับผมเนาะอุ้ยพอเต็มแล้วเป็นร่างอะไรอะ อุ้ยมันเปลี่ยนร่างด้วยทุกคนครับพอเวลเต็มอะ เออมันตัวอะไรอะทุกคนผมไม่รู้อ่ะช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้จริงอันนี้คือแบบอุ้ยมันมีท่าแบบมีมือแบบโผล่ขึ้นมาด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่เคยดูนารูโตะจริงๆนะเว้ยเอาจริงผมเลยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมเนาะ มีมือแบบมือสีแดงโผล่มาบุ้ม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 นะครับ จับอะไรจับไข่มันเหรอ อู้จับไข่อู้ฟิชเชอร์มีไข่หรือเปล่า วันนี้ตัวอะไรอ่ะซาสึเกะปะ ใช่ปะซาสึเกะปะผมไม่รู้จักอ่ะ ใช่ปะ <laughs> จากนารูโตะนี่แหละแต่ผมไม่รู้ชื่อมันอ่ะ ไม่รู้ใช่เปล่าอ๋อใช่ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ขนาดคนไม่ดูอนิเมะยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมาเดาชื่อตัวละครเอา บางตัวก็ไม่รู้จริงนะครับ เพราะมันไม่มีชื่อขึ้นอ่ะเวลาผมชี้อ่ะ เออมันจะเป็นแค่ชื่อเจ้าของนะครับมันไม่มีชื่อตัวละครขึ้นนะเอาจริงเห็นปะเห็นปะเห็นปะเฮ้ยแต่มันมีบอกด้วยว่าเวลเท่าไหร่อ่ะ อ๋ออันนี้คือเวลของตัวละครหรือว่าเวลของเราเหรอไม่ใช่ดิอันนี้เวลตัวละครทุกคนครับมันสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วย อย่างเช่นเดกูเนี่ยมันเวล13เนี่ยทุกคนครับแต่ของผมอะมันตัวเวล1เท่านั้นเลยอะเออใช่ยังตีไม่ค่อยแรงนะครับทุกคนครับ โอ้ต้องอัปเกรดเวลด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเกมนี้ต้องอัปเกรดตัวละครนะทุกคนครับ เฮ้ยบ้าบอคอหอยมาก บางตัวเวลตั้ง12เลย อุ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหฟันกันแหลกลานมากทุกคนครับเฮ้ยตัวนี้มีปีกด้วยว่ะ เจ็ดเค คนหล่อเท่คุณพี่
1 hour later.
เอาให้แหลกครับเอาให้แหลกครับ wave สุดท้ายแล้วครับแล้วไหนบอสอะผมยังไม่เห็นบอสเลยอะ เกมนี้มีบอสปะ ผมยังไม่เห็นบอสเลยนะ มีแต่ฟิชเชอร์ตัวเลือด240อะมันไม่มีบอสหรอ หรือว่าบอสจะมาตอนหลัง เราดูบอสก่อนนะครับทุกคนครับมีบอสปะ โอ้โหฟันกันแหลกมากโอ้โห wave ใกล้ๆสุดท้ายนี่คือฟันแหลกมากทุกคนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้วครับอุ้ย mini boss มาแล้วทุกคน mini boss มาแล้วดูสิเลือดเท่าไหร่อ่ะเลือดตั้ง 4,800 แน่ชื่ออะไรอ่ะกูโดกูโด ชื่ออะไรวะกุยโดเหรอ ชื่อกุยโดกุยโดจะรอไปกุยโดกุยโดอยู่ไหนกุยโดกุยโดอย่าตายนะกุยโดโอ้โหเลือด800 600โอ้โห ตายแล้ว mini boss อ้าวจบแล้วครับ mini boss ตาย แล้วได้อะไรมาเนี่ยได้ common มาได้ฟิชเชอร์มาตัวหนึ่งนะครับทุกคนครับ วอลซ่าเราผ่านด่านเราก็ได้ตัวละครมาใหม่นะครับผมเนาะมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนผมว่าเหมือนมะเขือ <laughs> มะเขือม่วงอ่ะ ฟิเชอร์หน้าเหมือนมะเขือม่วงมากเลยทุกคนครับ เฮ้ย เป็นญาติกันหรือเปล่าเนี่ยมะเขือม่วง เป็นญาติกับแครอทหรือเปล่า เฮ้ดูซิ โอ้ยมันเป็นตัว2ดาวนะครับทุกคนครับมาลองใช้ดูดิใช้ดู อุ้ยมันสามารถ evo ได้ด้วยครับผมสามารถแปลงร่างได้ด้วย ก็คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับ อัปเกรดไงอ่ะ อ๋อสามารถกดอัปเกรดได้ แต่ต้องมีของด้วยเหรอ อ๋อสามารถอัปเกรดได้ต้องมีตัวละครซ้ำ2ตัวนะครับทุกคนครับ อ๋อแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วคุณพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย สามารถอีโวตัวละครได้นะครับผมถ้ามีซ้ำเกิน2ตัวนะครับเนี่ยอย่างแบบเนี้ยสามารถ มีซ้ำนะครับ ต้องมีซ้ำแล้วดูตัวอื่นสิ ผมอยากเห็นตัวอื่นบ้างอ่ะ มีให้อาหารด้วยเหรอ มีให้อาหารเพื่อเพิ่มพวก damage แล้วก็เพื่อป้องกันนะครับผมเนาะ แล้วค่า special ต่างๆนะครับ ค่า skill ต่างๆเนาะ แล้วก็ quest เราก็ได้ด้วย ได้เงินมา15 gem นะครับ ก็คือเพชรเนาะ ดูซิ อุ้ยผมได้ 485 เพชรว่ะทุกคนมา เราจะมาสุ่มกันดีกว่านะครับ ซึ่ง map เนี้ยมันมีสุ่มด้วย นี่ไง มี summon นี่ผมอยากจะสุ่มนี่นะครับผมนะครับ10 summon นะครับ 450 เพชรนะครับ พอดีผมมีอยู่ 480 เนาะ อ่ะเราสุ่มกันดีกว่านะทุกคนครับว่าผมจะได้ตัวลุงไหมเอ่ยก็คือตัวอะไรเนี่ย <laughs> มันมาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ แต่ว่าผมจำชื่อมันไม่ได้อะทุกคน ควรจะจำชื่อแล้วจริง โอเคนะครับ เราจะมาสุ่มกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้ 2% ไหมเอ่ยหรือว่าจะได้ 8% หรือจะได้ 27% มันก็แต่ก็อยากได้หมดแหละ อ่ะ สุ่มดิ ตึบไปเลยคุณพี่ ไปเลย10โอ้ นารูโตะมาแล้ว1ตัวอุ้ย ได้นารูโตะมาอีกแล้ว <laughs> นารูโตะจะออกซ้ำทำไม ตัวที่3ครับเฮ้ยอุ้ยได้นามิมาครับ โอ้นามิก็โอเคครับ ดีนะที่ไม่ซ้ำอุ้ย ultra rare ใครวะ <laughs> เพนเหรอ มันอ่านว่าอาซูระอ๋อมีวงเลยว่าอาซูระด้วย โอ้ โอ้ได้นารูโตะ rare มาอีกแล้วครับ เอามาทำไมเนี่ยคุณพี่ เอามาทับผมเหรอ โอ้ได้นามิ rare มาอีกครับผม ขอ ultra rare อีกตัวหนึ่งได้ปะ ไม่ได้เหรอคุณพี่ นารูโตะอีกแล้ว เอามาทำไมนารูโตะเนี่ยฮะ เก็บไว้ก็ได้เนาะจริง ได้นามิมาอีกแล้วทุกคนครับ อุ้ยเฮ้ย ทันจิโร่เฮ้ยผมได้ทันจิโร่ทุกคนครับ อุ้ย mega rare oh my god ทันจิโร่ อันนี้คือ rare ที่สุดในตู้นะครับทุกคนครับ เย้ได้ rare ที่สุดในตู้ สุดท้ายแล้วเหรอ โอ้ได้นารูโตะมาทำไมอย่างนี้คุณพี่ เอามาทำไม ผมอยากได้ตัวอื่นบ้างอ่ะทุกคนทำไมผมไม่ได้ตัวอื่นบ้างดูซิเดี๋ยวดูในกล่องนี้ว้าวซ่าทันจิโร่ตั้งดาว5ดาวเนี่ยทุกคนผมต้องใช้สิครับรออะไร เก็บ ไม่ต้องไม่สำคัญเก็บให้หมด <laughs> ใช้ตัว5ดาวกับตัว4ดาวของผม นี่ equip แม่งเลย แล้วก็นี่ด้วยอาซูระอาซูระเหรออ่านว่าอาซูระจริงเหรอวะ นี่แล้วก็นี่เอฟเคปโกคูด้วย โอเคนะครับผมเนาะดูตัวละครซิอยากเห็นอะ ทึบกด ปิดไงโอเค วู้ นี่มันอะไรเนี่ยทันจิโร่สุดหล่อเท่ วาวซ่าผมเพิ่งรู้ชื่อตัวละครนะครับทุกคนครับแต่ก็ดูดีใช้ได้นะเนี่ยโคตรหล่อเหมือนผมเลยอะ ทันจิโร่5ดาว อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาเปิดกาชากันเล่นๆแล้วก็มานั่งเล่นกันแบบสบายๆนะครับผมวันหลังถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกหรืออยากให้ review แบบนี้อีกนะครับผมก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
響いてるのは君と僕のキス二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。